กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
โคตรปูเขาเรียกโคตรปู
โคตรปู นะจาน ใช่ไหม
กระเทียมนะครับผม
คือ
สวัสดีครับพบกับพวกเราเสียงใส เย้ วันนี้เราอยู่เอกมัยย่านทองหล่อ
โอเค อยู่ในซอยสุขุมวิท63วันนี้
เรา จะมา หาร้านลับร้านลับร้านลับ
เราจะพาท่านผู้ชมมาชิมร้านอาหารที่แบบว่า
ลับสุดยอดในย่านเอกมัยข้าวผัดปู
โคตรปูข้าวผัดปู
นี่เขาเรียกทีเด็ด ปูชิ้นใหญ่
วัตถุดิบที่เอามานี่คือมีคุณภาพแน่นอนจากสุราษฎร์ธานี
ใช่ แถมร้านเขาได้รางวัลอะไรนะ
ก็ รางวัลมิชลินบิบกูมองเป็นรางวัลสำหรับร้านอาหารที่อร่อยมีชื่อเสียง
อ๋อ เออ
รางวัลนี้จะ ได้ไม่ได้ง่ายนะ
ทำไมอ่ะ
คือขั้นตอนมันต้องแบบส่งไปทำให้เขาดูอ่ะ
ให้เขาเทส
พิจารณาซึ่งมีด้วยกัน3คอร์ส
นั่นคือ
ก็คือ
หนึ่ง
1เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยอาหารเรียกน้ำย่อยก็ appetizer ก็คืออาหารกินเล่นนั่นแหละต่อไปอย่างที่2คืออาหารจานหลัก
สอง
ก็ที่เขามีที่เราได้ยินอยู่ก็คือข้าวผัดโคตรปูและอันที่3ก็ของหวาน
ข้าวผัดปูนั่นเอง ดูปูตัวใหญ่ ของหวาน ของหวานที่ นี่อร่อย
gourmet dessert gourmet dessert
อะไรอร่อยของหวาน
อะไรนะ
อะไรอร่อย
น้ำตาล <laughs> เดี๋ยวพูดถึงการเดินทางนิดนึงการเดินทางก็
การที่จะมามีสองวิธี
คือ1ขับรถยนต์มาเอง
ถ้าขับรถยนต์มาเองนะครับผมแนะนำให้มาจอดรถไว้ที่ตึกดองกี้นะครับผมแล้วเดินออกมาจากตึกดองกี้เนาะออกมาทางปากทางซอยเอกมัยนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับแล้วก็ข้าม
ที่ นิดเดียว
ถนนมาก็ถึงแล้ว ส่วนแห่งสอง
ส่วนการมาด้วย BTS นะครับ BTS ลงที่สถานีเอกมัย แล้วก็นั่งวินมอไซค์มา เข้าซอยมาบอกเขาบอกว่ามาร้านเฮียให้วินมอไซค์รู้จักดี
รู้อยู่แล้วรู้จักดีแต่เข้าไปกิน
รู้อยู่แล้ว เข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศแล้วก็
ใช่ บรรยากาศร้านเป็นยังไงนะครับผม
เมนูที่เขามีที่เขาลือกัน
จับเตรียมมาให้แล้ว
ใช่โอเคไป เป็นไงอาหารกินเล่น appetizer อันนี้คืออาหารที่ได้รางวัลมิชลินเหมือนกันมิชลินกิฟกรูมน้องขอเน้น นะอุ้ย มาแล้วโอเค ต่อไปนี่มาดู นี่ นึกว่าสั่งผัดปูใส่ข้าวนะครับบอกตรงอันนี้เป็นไงครับแค่มองไม่เห็นข้าวดูปูมาแบบว่านี่มาอีกแล้ว หอยเชลล์ ยังไงครับนี่ ผัดกะเพราหอยเชลล์ก็ เห็นเนื้อเห็นอ่ะไม่ต้องไปแบบไปควานหาคือเครื่องเทศใส่พอประมาณเนื้อเน้น ไง ส่วนนี้กั้งถ้าใครกินเป็นใครชอบกินกั้งคล้ายๆกุ้งแหละครับแต่ว่าก็เนื้อก็อร่อยอยู่เหมือนกันนี่ กั้งทอดกระเทียมพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ้เป็นไง
นี่ก็มา ถึงครบเรียบร้อยแล้วครับอาหารที่เราสั่งกันไปเมื่อกี้
ใช่
นี่ดูครับโอ้โหแต่ละอย่างไงดูปูแต่ละชิ้นเดี๋ยวมาดูทีละอย่างเลย
เดี๋ยวมาดู ชิมรีวิวไปเลย
นี่ดูปู ดูเดี๋ยวตักชิ้นปูให้ดูครับดู ปูเป็นปู
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับโอ้แน่นอน
โอ้โหดู แบบดูครับดูชิ้นใหญ่มากแล้วแบบของว่าที่ว่าคุณภาพเลยดีกว่าสมกับที่เป็นมิชลินสตาร์
อ่ะ ไม่ตักข้าวด้วยตักข้าวด้วยสัตว์ตักแต่ปู
นี่เห็นไหมครับแต่ว่า
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
โคตรปูเขาเรียกโคตรปู
โคตรปู นะจาน เป็นไงบ้าง
ทุกคน โคตรปูจริง
ก็ ใช่
ดูแบบ
ดูจากลักษณะก็
ดูแน่นมากอ่ะ
ถ้าใครชอบปูใคร
สุดยอด
ต้องมาครับแบบนุ่มนิ่มแล้วก็กลิ่น กระทงเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยชัดเจนที่นี่
เรียกว่าแบบผัดมีกลิ่นของก้นกระทะ
ปูหอม อืม
ที่แบบหอมนะครับเหมือนผัดโบราณ
อืม
แล้วก็เนื้อปูคือแน่นๆเลยแบบว่าสัตว์นี่คือเรียกว่าสดอ่ะ
ใช่ ใช่คือ
หวานสดอร่อยเอานี่มาดูกั้ง
หากลาง
กั้ง กั้ง เทียบกับนิ้ว นี่เราจะลองชิม
กลาง
กั้งตัว
กลางกระเทียม
ยาวๆกั้งกระเทียมนะครับผม
ใช่ไหม นะ คือ โอ้โห กูว่าลองใส่จานนี้ไหม <laughs> หยดซะแบบ เป็นไงบ้าง
คือดีอ่ะ
ไม่ได้ลองดู
ไม่เรียนหอยเชลล์ กะเพราหอยเชลล์
ก็คือในรูปท่านเห็นยังไงพอมาที่ร้านท่าน เห็นเหมือนในรูปอ่ะ
เรือจะใหญ่กว่า
ไม่ได้เป็นภาพโฆษณา
อันนี้มันมีแบบเป็นราดข้าวด้วยนะหอยเชลล์มีแบบราดข้าวด้วยนะแต่นี่สั่งเป็นกลับมา
ใช่ สั่งเป็นกลับมาเพราะว่าข้าวเยอะแล้ว
นี่สั่งไปสองอย่าง นี่ดูหอยเชลล์ครับทุกคนดูตัว
เขียวๆนี่กินไปเดี๋ยวจะยิ้มนิดนึงนะครับเพราะว่า <laughs> สายเขียว
สายชงสายชง
ใช่สายเขียว ยิ้ม ยิ้มเดี๋ยวยิ้ม <laughs> โอ้โหนี่มึงยิ้มหรือมึงเป็ดเนี่ย
โอ้
เป็น
ทุกคน
ไงบ้าง
คือแบบกลับไปคำแรกนี่กรุบเลย เรียกว่าหอยนี่แตกในปากเลย
หอย <laughs> หอยอะไรวะแต่วะ
กรุบกรุบ กรุบเลยกรุบกรับ สุดยอด
ไม่หอยมีน้ำด้วยเหรออะไรแต่ในปากอ๋อโอเคมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
มันแบบว่ามันนี่มันชุ่มมันชุ่ม
หอยแตกในปาก
เออ นี่ผัดกะหล่ำอันนี้ดูเหมือนธรรมดาแต่ว่า
อันนี้ แต่เขามี
Signature
มันก็คือกะหล่ำผัดน้ำปลานะครับแล้วก็เพิ่ม
signature ใช่
กากหมู ที่ เคี่ยวมาแรมเดือนนี่ครับแล้วใส่กากหมูไปด้วย
สดใหม่ทุกวันของทุกอย่าง
กะหล่ำ อืมกัดเข้าไปนี่ไม่แยกไม่ออกเลยว่ากรอบกากหมูหรือว่ากรอบผักกาดกะหล่ำหอมก็อร่อย
ครับ อ่ะ
ว่า
กรอบนะ
นี่คือสิ่งที่
อะไรนะ
ตามหากันมานาน
อะไรครับทำไมครับคืออะไร
พระอภัยมณีเนี่ย คือมันคือมีที่มาพระอภัยมณี
อ่ะ
ที่ หนีนางยักษ์มารอดมาจากนางยักษ์ได้เพราะอะไร
ครับ ครับ
เพราะอันนี้นะครับผมบอกตรง
เพราะอะไรครับไม่พระไพ ไม่พระภัย
คุย
พระภัยมณีมันปี่ไม่ใช่ นี่มันจะ มันเป่าปี่ไม่ใช่เหรอ
จิ้ม
โอเค
น้ำจิ้มคล้ายๆไอ้น้ำจิ้มนี่คล้ายๆน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหอยจ้อ
จิ้มไห่จ้อน้ำ
น้ำจิ้มหอยจ้อมะขาม
จิ้มหวานหวานจิ้มบ๊วย
มะขามใช่น้ำจิ้มบ๊วย
ตกลงบ๊วยหรือมะขาม
บ๊วยบ๊วย
นี่ครับแล้วก็กัด
ต้ม ไงบ้าง
ข้างในเนื้อปูครับข้างในเป็นเนื้อปู
ปู นี่ซูมเข้าไปซูมเข้าไป
อร่อย
ข้างนอกทอดใช่
ทอดได้
โอเคก็เดี๋ยวยังไงขอเวลาไปกินก่อน
ขอตัวรับประทานก่อนนะครับผม
อ่ะ โอเค
ยังไงประวัติ
ปกติกว่าจะมาเป็นร้านตรงนี้นะครับ ตอนแรกไม่ได้เป็นร้านแบบนี้
เป็นร้านไงอ่ะ
เขาจะร้านจะตั้งอยู่ที่ชั้น2ของร้าน ก๋วยเตี๋ยวชื่อวะโลรสมะวะโลชาหรือวะโลรส
ก๋วยเตี๋ยว อ่า
เต็งอะไรเนี่ยตรงนู้นอ่ะใกล้ๆกันแหละ แล้วพอแบบ พอทำอาหารอร่อยเริ่มติดปากคนเริ่มเยอะอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยแบบว่า
ก็เลย ขยาย
ขยายออกมาเช่ามาเช่าตึกแถว
แยกตัวออกมา อืม
ทำเป็นร้านของตัวเอง
อืม
แล้วก็เนี่ย เป็นที่ติดปากของคนเนี่ย มารอไอ้นี่กันรอข้าวกันเยอะแยะเอ้าเรื่องจริงดิไปอ่านในเว็บมาผม
เรื่องจริงไหมเนี่ย
<laughs> ไม่จริงๆอันนี้แบบเป็นที่คือถ้าจะกินข้าวผัดหรือจะกินปูอ่ะต้องร้านนี้
อืม
จะเปิดตั้งแต่ประมาณ10 โมงนะ10 โมงปิด6
อืม
โมงปิดเร็วเพราะว่าขายดีมากขายดีโอ้โหคน
อ๋อปิดไวแล้วก็ขายดี
ซื้อแบบไม่ขาดสายอ่ะเข้ามาให้สายถ้าเอาจริงถ้าวันนี้ฝนไม่ตกก็เต็มร้านอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ
อืม ใช่นี่ไงฝนตกเนี่ยคนแบบว่าเพียบเลย
อืม มายืนรอแบบอืม
เราดันมากันวันฝนตก
เออ
แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคที่เราจะพาให้ทุกคนมาลองชิม
ใช่ ใช่
ร้านลับโคตรปู
วิธี
นี่ครับนี่ เรียกว่า เต้าหวยมะพร้าวเป็นชิ้น เห็นไหมครับแล้วทำไมชิม
เป็นไงบ้าง เนื้อมะพร้าวเนื้อมะพร้าว
เรียกว่าต้องมีคำที่สอง
อยู่แล้ว
กลมกล่อม ไม่หวานมากมัน
มาอร่อย
ถือว่าดีนะครับ ครับแล้วก็หมดไปอีกหนึ่งมื้อนะครับผมกับร้านเฮียให้โคตรปู ซึ่งเรามาฝากท้องกันวันนี้นี่ถือว่าแน่นมากเลยนะ
เออคุ้ม
โอ้โหแบบ
คือแบบว่า
เยอะมาก
คุ้มกับการฝ่าฝนมาใช่อ่ะไม่ได้ไม่เสียใจเลยที่แบบว่า เปียกฝนมา
คืออร่อยอร่อยทั้ง appetizer นะครับของทานเล่นอร่อยทั้งอาหารหลักแล้วก็อร่อยทั้งของหวาน
ของหวาน
ซึ่งเรากินกันครบก็อย่างนั้นก็ฝากร้านนะครับใครอยากจะมาร้านลับที่นี่นะครับผมเฮียให้ข้าวผัดโคตรปูนะครับเอกมัยเส้น ต้นซอยเอกมัย นะ
อยู่ในสุขุมวิท63อยู่ระหว่างซอยเอกมัย
อยากให้มาลองกัน
10กับ 12
อยากให้มาลองชิมกันดูนะครับผมว่าโคตรปูนี่มัน
ใช่
ถึงใจขนาดไหนโอเคงั้นวันนี้
โอเค ไป
ขอตัวกันก่อนนะครับทุกคน
ฝาก ฝาก
ฝากช่องเสียงใส Channel ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
อ่าเป็นไงบ้างครับอาหารที่นี่
ก็
รสชาติเป็นไงบ้าง
สดสดใหม่ครับอร่อยก็สมกับที่ตั้งใจมาทาน
ครับ โอเค ครับอันนี้ทราบ
ฝนตกก็มาเลยเนี่ย
เหรอเออฝนตกยังมา
จานใหญ่จะไอ้นี่หมดแล้ว
ใช่ไหมแล้วอันนี้พี่มาทานบ่อยป่ะครับที่นี่หรือว่ามาครั้งแรกครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกเลยก็คือตั้งใจมาก็นัดเพื่อนๆแล้วจังหวะว่าเพื่อนๆเพิ่งว่างอะค่ะก็เลยได้มา
อ๋อ ใช่ไหมอ๋อ อันนี้พี่ทราบข่าวจากที่ไหนครับร้านตรงนี้
ในนะเพจใน Facebook
ในเพจใช่ไหมอ๋อแปลว่าในเพจเหมือนกันใช่
ก็ส่องครั้งก็มีรายการที่เขาแบบ
ใช่ร้านนี้
รีวิวอะไรอย่างนี้ก็เลยเข้ามาดู
แล้วก็เป็นไปตามเพจที่เขาแนะนำจริงๆว่าอร่อยปูเยอะ
ใช่ก็ไม่ผิดหวังก็ที่บอกว่าตักมาทุกคำเจอปูอันนี้เรื่องจริงแน่นอนครับ
ร้านอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมโอเคก็แนะนำ
ไม่จกตา
อันนี้คือพี่สาวที่ตามหากันมาหรือเปล่าเนี่ยเสื้อเหมือนกันเลย
<laughs> ไม่ใช่ใช่โอเค
นี่เตรียมกันมาครับชุดนี้เหมือนกันเลย
น้องเขาบอกเขาแซวว่าแกเป็นพี่สาวที่พัดผมกันเปล่า
ดูเหมือนแบบว่านัดกันมาไหมเนี่ยชุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พอ
ตอนแรกเข้ามาก็
มาริมกิงกอง
ตอนแรกเข้ามาก็นึกว่าเออ
เอางั้นไหนๆ
พี่จะกลับแล้ว
นึกว่าที่ไหนครับ
ก็ไหนๆนะครับไหนๆก็เป็นพี่สาวที่พัดภาคมามื้อนี้น้องก็ช่วยเลี้ยงพี่สาวซะหน่อยเพราะว่าเพิ่งได้มาเจอกันในวันนี้นะครับเป็นนิมิตหมาย
ครับ เอา งั้นตัดยากกันวันนี้แหละ ดูแล้ว
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคขอบมากครับพี่ขอบมากครับขอบมากครับขอบมากครับ
อันนี้เพจไหน channel ไหนน้องเดี๋ยวเข้าไปส่ง
อ๋อเสียงใส Channel ครับ